ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับพาไปพบกับบรรยากาศของค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจและความหวังกับงานการกุศลฮะ Starry Night Concert with a Taste A Story of Hope นะครับเพื่อระดมทุนสนับสนุนการวิจัยขั้นสูงด้านมะเร็งซาโคมามะเร็งที่หายากแล้วก็พบน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับมะเร็งชนิดอื่นจัดไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาครับไปชมเลยครับ
ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับกิจกรรมการกุศล Starry Night Concert with a Taste A Story of Hope ซึ่งจัดโดยกองทุน Hope for Sarcoma ภายใต้ศิริราชมูลนิธิ เพื่อระดมทุนสนับสนุนการวิจัยขั้นสูงด้านมะเร็งซาโคมา โดยงานในครั้งนี้มีผู้ร่วมสนับสนุนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง กองทุน Hope for Sarcoma ภายใต้ศิริราชมูลนิธิ เป็นกองทุนที่ก่อตั้งโดยคุณพูนพันธ์ชัยกุล ผู้ป่วยซาโคมา ที่หวังสร้างโอกาสทางการรักษาผ่านการสนับสนุนงานวิจัยทางการแพทย์ขั้นสูง ที่ช่วยให้ผู้ป่วยโรคหายากนี้ มีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น ซึ่งเงินที่ได้รับจากการสนับสนุนในงานครั้งนี้ จะนำไปใช้ในการศึกษาค้นคว้าเชิงลึก และพัฒนาองค์ความรู้เฉพาะทาง เกี่ยวกับมะเร็งซาโคมา ทั้งในด้านชีววิทยาโมเลกุล การตอบสนองต่อการรักษา และการพัฒนาวิธีรักษาแบบผสมผสานที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย
เราอยากจะทำให้คำว่าซาโคมาเป็นคำที่คนรู้ในวงกว้างมากขึ้น เวลาคนไข้เขาอยากจะได้รับความช่วยเหลือ หรือว่าใครที่สงสัยว่าจะเป็น เขาจะได้หาข้อมูลได้ง่ายขึ้น แล้วก็รู้ว่าเรามีกองทุนตรงนี้ภายใต้ศิริราชมูลนิธิเพื่อมาช่วยเหลือ แล้วก็อยากจะผลักดันให้สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทุกๆคนร่วมด้วยช่วยกันทำกองทุน Hope for Sarcoma ตามชื่อเลยเราเป็น Hope แล้วเราพร้อมที่จะเดินไปกับคุณ คือถ้าใครอยู่ในสถานการณ์คล้ายกันแล้วอยากจะมาร่วมด้วยช่วยกันทำเรื่องนี้ เรายินดีมากๆเลยค่ะ
ผมคนหนึ่ง ที่ สืบเสาะหาหมอที่จะมีความรู้ทางด้านซาโคมานี่ยากมาก กองทุนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยการวิจัยนี้ทำให้ได้กว้างขวางและกระจายความรู้ไปให้แก่ผู้ป่วย และเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วย
งานนี้ยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้กล่าวถึงการสนับสนุนทุนวิจัยจากกองทุน Hope for Sarcoma และแสดงความขอบคุณต่อผู้จัดงาน ผู้สนับสนุนและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ร่วมกันมอบโอกาสและความหวังให้แก่ผู้ป่วยมะเร็งซาโคมาด้วย ซึ่งรายได้จากการจัดงานครั้งนี้รวมถึงเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาจำนวนทั้งสิ้นกว่า สี่ล้านห้าแสนบาท
ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ ว่ากองทุนนี้จะเป็นกองทุน เบื้องต้นในการที่จะสามารถหาโอกาสในการเพิ่มอัตราการ ช่วยเหลือชีวิตให้กับคนซาโคมาทั่วไปในปัจจุบันนี้ครับ
นอกจากนี้ยังมีการเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคซาโคมาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและการถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากครอบครัวของผู้ป่วยซาโคมาอย่างครอบครัวชัยกุลและคุณแม่ปิยพรเหล่าสุทธิคุณแม่ของน้องวินภาสวินตันตินิตินักวางแผนการเงินรุ่นใหม่วัย สิบห้า ปี รวมถึงอดีตผู้ป่วยมะเร็งอย่างน้องข้าวสวยนนทิดาบรรจงพินิจก็มาร่วมพูดคุยในงานนี้ด้วย ก่อนจะปิดท้ายด้วยการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินหลากหลายท่านที่มาเข้าร่วมสร้างสุขภายในงานและส่งต่อความหวังให้กับผู้ป่วยมะเร็งซาโคมา
จากที่เราเคยได้ยินมะเร็งต่างๆเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว แต่ซาโคมานี่เป็นเรื่องใหม่ซึ่งเป็นเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนไม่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 ทราบเป็นการหาทุนนะครับ เพื่อจะวิจัยเรื่องของการ องค์ความรู้ที่จะรักษาโรคอันนี้ให้หายหายได้นะครับในอนาคต
กิจกรรม Starry Night Concert with a Taste A Story of Hope ถือเป็นเวทีสำคัญในการสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งซาโคมาและเป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนงานวิจัยทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องตามเจตนารมณ์ของกองทุน Hope for Sarcoma ในการส่งมอบโอกาสให้ผู้ป่วยได้ลุกขึ้นสู้กับโรคร้ายด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดและเป็นแสงแห่งความหวังที่จะส่งต่อไปยังผู้ป่วยและครอบครัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด